เปิดทุกวันนะคะโกดังโรงเกลือ บางบอนนะคะ อยู่พระราม2ซอยเอกชัย 83/1 นะคะ ก็ จะมีโซนผ้าให้คัดมากขนาดนี้เลยนะจ๊ะ ก็สนใจมาคัดกันได้นะคะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงนะคะ ถึง 2 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ ก็คือเปิดให้คัดกันแบบนี้เลยนะคะ ราคานะคะ ขั้นต้นเนี่ยอยู่ที่ตัวละ 29 บาทนะคะ ตัวละ 29 บาท แล้วก็อันนี้มีโซนยีนนะคะ ตัวละ 29 บาท เป็นพวกเสื้อชีฟองวินเทจลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ทุกวันศุกร์เนาะ เราจะ เซลล์นะคะ ทุกวันศุกร์เราจะเซลล์ ผ้าที่อยู่บนราวเนี่ย ราวตรงโซนตรงนี้จะเหลือตัวละ 10 บาทนะคะ จากที่เราขึ้นไว้ให้ตัวละ 29 บาทเนี่ยนะคะ ตัวละ 35 บาท จะเหลือตัวละ 10 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจก็มาคัดกันค่ะ ซอยเอกชัย 83/1 นะคะ หรือว่า เอกชัย 83/1 หรือโทรนะคะ 0838823918 หรือว่าเข้าไปส่องที่ Facebook นะคะ Facebook tul2hand TUL เลข2 HAND Hand ที่แปลว่ามือนะคะ หรือว่า ไปที่ LINE แอดนะคะ เป็น @tul2hand ค่ะ @tul เลข2 HAND Hand ที่แปลว่ามือนะคะ โอเคครับผม สวัสดีจ้า